สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับคลิปนี้จะมา แนะนำ Duel Quick นะครับเพื่อที่จะให้เราได้เพชรจำนวนสามสิบนะครับผม ก็เดี๋ยวให้เราเข้ามาที่ตรง Duel Quick ตรงนี้นะครับผม อันนี้จะมีสองอันนะครับผมทำไปแล้วทั้งสองอันนะฮะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาดู Duel Quick อันแรกนะครับ Bevel Victory The keyword is two cards in the same column ก็คือ keyword นะก็คือ การ์ดสองใบในคอลัมน์เดียวกันนะครับผม วันนี้ สำหรับ Duel Quick ตัวนี้ครับจะให้เราเรียนรู้ วิธีการต่อสู้ของ Mekk-Knight นะครับ ทำสำเร็จเราจะได้เพชรจำนวนสามสิบ นะครับผม โอเค ต้องชนะให้ได้ใน turn นี้นะครับ เรามีการ์ดบนมือสองใบนะครับคือมี World Legacy Whisper Whisper นะครับ เป็น การ์ดต่อการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ด monster Mekk-Knight Blue Sky นะครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้คือถ้าหากว่ามี การ์ด จำนวนสองใบที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ สองใบหรือมากกว่านะครับเราจะสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้ลงไปได้นะครับจากบนมือนะฮะ สามารถอัญเชิญพิเศษ Mekk-Knight Blue Sky ด้วยวิธีนี้นะครับหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับ และอีกความสามารถเลยคือเราจะสามารถที่จะเลือก Mekk-Knight Monster นะครับ ที่มีชื่อแตกต่างกันนะครับยกเว้นตัวมันเองนะครับ จากใน deck นะครับขึ้นมือได้นะครับ ตามจำนวนการ์ดที่คู่ต่อสู้ควบคุมอยู่ ในคอลัมน์เดียวกันกับการ์ดใบนี้นะครับผม ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn ครับสำหรับเอฟเฟกต์นี้นะครับ บนสนามนะครับจะมี การ์ด สองใบที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันคือตรงนี้นะครับ สองใบในคอลัมน์กัน เราก็สามารถอัญเชิญพิเศษลงได้นะครับ ส่วนตรงนี้มีเพียงแค่หนึ่งใบเรายังอัญเชิญพิเศษไม่ได้นะครับ เราก็ทำให้มันมีสองใบโดยการวางการ์ดกับดักลงไปครับลงคอลัมน์นี้ครับ นี่มีสองใบละ เราก็จะสามารถอัญเชิญพิเศษลงได้ทั้ง สองจุดนะฮะ ให้เราเลือกจุดไหนเราต้องเลือกจุดนี้นะครับเพราะว่า เราจะใช้ความสามารถของ Blue Sky นะฮะ คู่ต่อสู้ควบคุมการ์ดสองใบเราก็จะได้ เลือกการ์ดได้สองใบนั่นเองนะครับผมขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บนะครับผม สองใบที่เลือกขึ้นมามี Mekk-Knight Indigo นะครับแล้วก็ Mekk-Knight Red Moon นะครับลงตัวไหนก่อนนะครับก็ให้ลง Indigo ก่อนนะครับ อัญเชิญพิเศษลงไปได้นะครับ Indigo นั้นจะมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายนะครับ สามารถย้ายตัวมันเองก็ได้หรือย้าย มอนตัวอื่นก็ได้นะครับหนึ่งครั้งต่อ turn นะฮะ ในที่นี้ผมจะให้ย้ายตัวมันเองแล้วกันนะครับปึ๊บ ย้ายไปอีกข้างหนึ่งทีนี้ก็เปิดที่ว่างตรงนี้ได้ละ Mekk-Knight Red Moon ก็สามารถที่จะอัญเชิญพิเศษลงไปได้แล้วครับผมเท่านี้เอง เพิ่มเติมนะครับความสามารถของ Mekk-Knight Red Moon นี่ ก็คือในส่วนของการอัญเชิญก็จะเหมือนกันหมดนะฮะต้องมีการ์ด สองใบในคอลัมน์เดียวกันนะครับถึงจะอัญเชิญพิเศษลงไปได้นะครับ แล้วก็ สำหรับ Red Moon นะครับความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ เราจะสามารถที่จะ banish Mekk-Knight Monster จาก เราจะเอาการ์ด monster Mekk-Knight ที่อยู่ในสุสานออกนะครับ เพื่อทำลาย เพื่อเลือกเป้าหมายนะครับ monster ที่หงายหน้าอยู่ ในคอลัมน์เดียวกันกับการ์ดใบนี้นะครับ สามารถทำลายการ์ดใบนั้นได้นะครับผม สังเกตนะครับเขาบอกว่า เลือกเป้าหมาย monster ที่อยู่ ในคอลัมน์ เดียวกันนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นของคู่ต่อสู้นะ ก็เป็นได้ทั้งของเราและของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนั่นก็หมายความว่า เราสามารถใช้ได้เท่าที่มีการ์ด ให้เรานำออกจากสุสานนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ครับความสามารถของมัน ก็โจมตีเลยครับ ชนะใน turn นี้โอเคเรียบร้อยครับผม อ่า คราวนี้ก็ได้เพชร จำนวนสามสิบอันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมารีวิว deck Mekk-Knight นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็น Mekk-Knight สายฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากท่านถูกใด ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ